บรรยายสารพันประวัติหลวงปู่มันเทราจารย์ปัสสนาชาวไทยต่างน้อมนอบทั้งเคารพและบูชาชาวโลกเห็นคุณค่าผู้นำพาความรุ่งเรือง ประเถืองใจให้หมวลชนครบรอบร้อยห้าสิบปีในกานี้เป็นมงคลชาวไทยใจสุขล้น่วดทารดนต่างเปรมปรีสหราชาชาติได้ประกาศคุณความดีซึ่งท่านสะละชีวิตมอบไปในทาง นุสาในโลกาให้พ้นกรรมบาปเวรที่เคยทำลดละเลิกเบิกไปบุญสาขาสันติภาพทําตกมสาบก็คืออนุนจะรึกตรึกพระคุณท่านร้อยเท่าพันเทวีต่อไปจะขอกล่าวถึงเรื่องราว วันพรฤหัสบดีที่ยี่สิบเดือนมกราขสอสองสีหนึ่งสามตามประวัติที่อ้างมาท่านเกิดเป็นลูกชาวนาอำเภอโคงเจียมจังหวัดอุบล ลาสิกขาเพราะความจนอายุสิบเจ็ดผ่านพ้นด้วยเหตุผลของบิดาต่อมาอีกห้าปีบารมีได้นำ สิบสมิถุนาสองสี่สามหกปวดอีกทีอายุยี่สิบสองวัดสีทองเมืองราชธานีหลวงผู้เสาเป็นผู้ชีที่วัดเหลียมทางวิปัสสนา เทศนาพระอุบาลีคุณประมาจาย์จากนั้นปฏิบัติให้แจ่มชัดเรื่องกรรมฐานป่าเขาทำทุกสถานพิฆาจารีสานเหนือชูดองไปลพาพม่าคณะสิบยานสิบมากเลือ ด้วยความเชื่อและเรื่มใส่ใจศรัทธาต่อมาจอเริญในธรรมเพราะน,น้อมนำคำสอนมาสมาธิภาวนาผูกคนศรัทธาทั่วฟ้าเมืองไทยต่างชาติกอดเรื่องเนื้อแลราท่านคืออาจารย์ใหญ่คนงานมีมากมายท่านทั้งหลายคง อายุพันษาห้าสิบเจ็ดปีจึงหยุดพำนักที่วัดป่าน้องคือนาในอำพาพนานิคมสั่งสอนอบรมศิษย์มากมายสกนครชื่อเสียงไกลท่านทั้งหลายต่างรู้จักถึงคราววาระสุดท้ายหลวงผู้ได้อาพาธหนัก ความตายไม่เว้นวักคลวงกูจากพวกเราไปสิบเอ็ดพืชสาจิาปวงประชอาอกเศร้าใจสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในพศ2 4สองสี่เก้าสองประชุมเพิงสรีระสังขารบุรพาจารย์ตามคันลอง อจิษฐานของหลวงผู่มันทันเก็บไว้ที่วัดมาสุาาดท้าวาตำบน่าเชิงชมสุดท้ายสิริรวมอายุได้แปดสิบปีที่ควรรู้ ต่อโลกของเราสาดุดีหลวงปูมันผู้มีคุณต่อโลกของเราภูริท เทโรเมนาโถหลวงปู่มั่นเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าสาธุ